มีน้องๆคนไหนที่กำลังจะไปโรงเรียนแล้วบ้างคะคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย แล้ววันนี้นะคะพี่แป้งจะสอนน้องๆนะคะ รับผ้าพันคอสีเทาน้ำเงินอันนี้นะคะ ที่มีไฟประดับคริสต์มาสแบบนี้ 10,000 ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ หากน้องๆคนไหนอายุไม่ถึง 13 นะคะ ไม่สามารถเข้า map แบบนี้ได้นั่นเอง และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ quest นั่นก็คือน้องๆนะคะ จะต้องเข้ามา login 3 วัน การที่น้องเข้ามา login นั่นก็คือ น้องๆเนี่ยจะต้องเล่นมินิเกมที่ขึ้นด้านขวามือวันละ 3 เกม เท่ากับน้องๆเล่น 3 วันก็เท่ากับ 9 เกมค่ะ ซึ่งมินิเกมเนี่ยใช้เวลาในการเล่นไม่นานนะคะ ไม่จำเป็นต้องเล่นเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง มินิเกมนะคะน้องๆจะขึ้นด้านขวามือแบบนี้นะคะ ทุกๆ 5 นาทีหรือ 10 นาทีก็ต้องรอรุ้นเอานะ จากนั้นนะคะเมื่อเรากดจอยแล้วเรียบร้อย มันก็จะเข้ามาในมินิเกม ซึ่งหากน้องๆเป็นมินิเกมแบบพี่แป้งก็ไม่จำเป็นต้องเล่นอะไรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมินิเกมไหน แต่อย่ากดออกก็พออยู่เล่นได้ถึงจบแบบนี้นะคะ มันถึงจะนับว่าน้องๆเนี่ยเข้ามาเล่นมินิเกมแล้ว ซึ่งหากน้องๆนะคะ เข้ามินิเกมเล่นแล้วเรียบร้อยก็จะขึ้น 1 แบบนี้ เล่นครั้งที่ 2 ขึ้น 2 3 4 5 6 เข้ามาเล่น 3 วันนะคะ วันละ 3 มินิเกม